นี่พี่น้องฮ้อนแดด ดูปลาติดพี่น้อง ปลาติดเฮียว่าสัตว์
มันอยู่หม้องน่ะอุ๊ยเห็นอิหยังห้อยห้อยปานปึ๊บถึงอีหลี
โอ้ฮ้อนแดดครับพี่น้องโอ้ นั่งกดตัวโอ้ย มันสิได้บ่ได้
นี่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 อุ้ยปลาข้อปลาข้อ ไปไหนแล้ววะ ตุ่มไงเลย แย่ไม่ออกที่ไหน นี่นี่นี่เอาเดี๋ยว
โอ้เสียงหอบพี่น้อง
นี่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 โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้บ่แม่นปลาค่อปลาดุกโอ้ โอ้ โอ้โหเนี่ยโอ้ติดสองตัวดิ
โอ้ปลาดุกตัวสวยๆเลย <coughs> รอดได้ไงปะ อืม เจ้าอยู่เหรอ เจ้าอยู่เหรอ ฮะ ปล่อยฮะ
เอาแต่ตัวมันไม่มีไม่มาเนาะ
แล้วก็ปล่อยมันไว้
ฮะ
ปล่อยมันแพร่พันธุ์ไง
โอ้คนนี้ก็เอามาเอาอยู่